ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือว่าเป็นคนตาเห็นไม่เห็นก็เหมือนกันตั้งแต่เราเกิดมาแล้วใช่ไหมครับเราสัมผัสได้อย่างคนตาไม่เห็นก็รู้นะอันนี้คือแขนอันนี้คือขาอันนี้คือร่างกายส่วนต่างๆเราก็จะเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานครับ สวัสดีครับผมชื่อนิรุตโสภาวิวัฒน์ครับบ้านเกิดอยู่จังหวัดตากครับผมตอนนี้ผมทำอาชีพนวดแผนไทยครับ ก่อนที่จะมาอยู่สาทรผมก็เป็นหมอนวดตามบ้านครับหมอนวดตามบ้านแล้วไปตามร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือว่าเป็นคนตาเห็นไม่เห็นก็เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือเราสัมผัสได้อย่างคนตาไม่เห็นก็รู้นะอันนี้คือแขนอันนี้คือขาอันนี้คือร่างกายส่วนต่างๆช่วงนั้นรายได้เฉลี่ยก็ 27,000 ถึง 34,000 ประมาณนี้ครับรายได้กับงานที่ทำตอนนั้นก็ถือว่า แฮปปี้นะครับรู้สึกมีความสุข และก็สนุกกับงานที่ทำครับ ครับตอนนี้มันเป็นฟาเรนไฮต์เป็น97ครับก็จะเป็น 36.4 ครับ อันนี้เป็นผ้า ชุบน้ำอุ่น แล้วถึงจะมา เช็ดฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้ออะไร รวมทั้งมือหมอไปด้วยหมอก็ได้ความร้อนฆ่าเชื้อไปในตัวผมรู้ข่าวตั้งแต่เดือนปลายเดือนธันวาของปีที่แล้วนะครับรู้ข่าวจากทีวีต่างๆครับมันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัว
10 วินาที นักเรียนลุยไฟ 51 ชั่วโมง 17 นาที และ 13 วินาที ชี้แจงรัฐสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติเขาไม่เข้ามาพอไม่เข้ามาปุ๊บก็ไม่มีงาน พอไม่มีงานปุ๊บเราก็ไม่มีรายได้ ผลกระทบก็เกิดขึ้นเพราะว่าการเดินทางของห้องพักผมไปที่ทำงานก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย ถ้าเราไปไม่มีรายได้เลย ลำบากครับ แต่พอวันที่18มีนานี่แหละครับ ทีนี้แล้วเคว้งคว้างกันเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนไปต่างจังหวัดเขาก็ไม่ให้ไปแล้ว ตอนนั้นรู้สึกเสียใจครับ ไม่ได้ทำงานแต่มีค่าใช้จ่ายอยู่แต่ไม่มีรายได้ครับผมก็เลย ตัดสินใจว่าเปิดร้านเป็นของตัวเองโดยที่เราจะไม่ต้องเดินทางก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตรงเสียค่าเดินทาง แล้วก็มาเปิดเอง หา สถานที่แล้วก็ได้ที่นี่ครับ ต้องปรับตัวต้องพยายามหาที่ ที่ มันมีรายได้ ถึงจะไม่ได้เท่าเดิมแต่ก็ขอให้มันมีครับเจลล้างมือมีสบู่ล้างมือแล้วก็หน้ากากมีแมสมีอะไรให้จุดคัดกรองซักประวัติก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งครับ
อย่างนี้สามารถวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าหนูนี่ ยังไง
ได้เยียวยาคือเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนก็เป็นเงิน 15,000 บาทแล้วนะครับ ก็ ผมกับภรรยาก็ได้ด้วยครับคนพิการสามารถเล่นโทรศัพท์เล่น คอมพิวเตอร์เล่นโน้ตบุ๊กได้หมดแต่ทีนี้ บางข้อความที่มันเป็น กราฟิกที่เป็นรูปภาพที่จะต้องใส่กรอกข้อมูลหรือถ่าย เอกสารต่างๆ ตรงนั้นคนพิการทางสายตามันยังเข้าไม่ถึงครับไม่มีโปรแกรมสามารถที่จะลิงก์เพย์ลิงก์อะไรตรงนั้นได้ครับ
รอนอนอลบนอรอรอ สระอะ ไม้หันอากาศไม้หันอากาศวนยปปเห็นถูกใจ
ถูกใจให้ก็ได้
เลือกอยู่ลบความแสดงความคิดคุณโอวัตเลือกรูปภาพคุณแสดงความคิดเห็น
ถ้าในกรณีที่จะมีการเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือ เบื้องต้นอะไรก็แล้วแต่ ทาง กรมบัญชีกลางเขา จะมี รายชื่อบัญชีสามารถตรวจสอบได้ว่าคนพิการในประเทศนี้มีเท่าไหร่เขาก็จะช่วยเหลือได้ในตรงนี้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้อง ลงข้อมูลกรอกเว็บไซต์อะไรต่างๆครับน่าจะช่วยเหลือตรงนั้นน่าจะดีกว่าครับ จะเป็นไปได้ก็อยากจะให้มี ช่วยเงินเยียวยานะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เป็นไร